การขึ้นสู่อำนาจของพันตำรวจโททักษิณชินวัตร นั่นเป็นบทพิสูจน์ของการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง ในยุคหลังวิกฤตต้มยำกุ้ง ทักษิณซึ่งเริ่มต้นชีวิตทางการเมืองในฐานะนักธุรกิจ และเจ้าของบริษัทโทรคมนาคม ได้เข้ามาสู่สนามการเมือง และก่อตั้งพรรคไทยรักไทย และได้รับความนิยมอย่างรวดเร็วจากฐานเสียงประชาชนชนบท ด้วยนโยบายประชานิยม และการผลักดันโครงการต่างๆ ที่ช่วยลดความยากจน และเพิ่มคุณภาพชีวิตของประชาชนในระดับรากหญ้า ทักษิณได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลง ที่หลายคนปรารถนา อย่างไรก็ดี การขึ้นสู่อำนาจของเขา ก็ไม่อาจที่จะหลีกเลี่ยงความขัดแย้ง โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มชนชั้นนำเก่า และสถาบันทหาร ที่มองว่าตัวเขานั้นสร้างอำนาจทางการเมืองในรูปแบบใหม่ ที่ท้าทายโครงสร้างอำนาจเก่าอย่างมาก